ไอ้พวกชอบเก๊กเอ้ยขอให้โดนฟ้าผ่าตายให้หมด
Yeah. My hands steady, I feel ready, but my legs heavy, I don't get it.
โอ้ยไอ้ เวรนี่
How come I haven't hit it already? Still working, I'm still learning, I'm still searching, finally earning something
เจ้า จงหยุดเดี๋ยวนี้ ซะ อะไรกัน
called a profit. If I hear you talking shit, don't get caught in it.
บ้าเอ้ย
Popping off and hit your ass.
กินส้นตีนเข้าไปสักหน่อยเป็นยังไงเล่า
Promise this, I got promises, you ain't stopping this. Cross my shit, you'll be knocked
เป็นไปไม่ได้นะ
bitch. That's the consequence, I got this, I will not quit.
1 บวก 1 ก็ต้องเท่ากับ2อยู่แล้วสิ
Honest, I'm gonna launch quick.
คิดว่าข้าเล่นคำถามทดสอบปัญญากับเจ้าอยู่หรือไง
Before I'm over the climb and moving under my prime.
นี่ ท่าทีกระเทยของเจ้าเมื่อกี้ช่างยั่วยวนใจเหลือเกินนะ
Just quit my 9 to 5, I'm rocking, and they watching, 'cause it's shocking, dropping all these top 10 songs, no stopping.
กระเทยอย่างนั้นเห รอ อ๋อใช่ลืมบอกไปเลย
It's time to live my life, it's time to live my die.
หลังจากที่ข้า เข้าร่างเจ้าแล้ว ร่างกายของเจ้า
Wish I could slow down time and just enjoy the climb.
อาจมีการ เปลี่ยนแปลงเล็กน้อยแค่ 2-3 วันก็ฟื้นฟูแล้ว หา หมายความว่ายังไงนะ บ้านะ ไอ้เจ้านั่นมันทำอะไรของมันล่ะนะ ไม่จริงนะหายไปแล้วหายไปแล้วหายไปแล้วจริงๆด้วย อ้าวทำไมเป็นลมล่ะ คุณย่าเขาเป็นอะไรไปน่ะ เฮ้ยกูละเหนื่อย อาจจะเป็นเพราะว่าร่างกายของเขารับพลังของข้าไม่ไหวหลังจากผ่านศึกนี้ไปหยินหยางเกิดอาการสับสนขึ้นทั้งร่างกายและจิตใจของเขาก็ต่างรับไม่ได้ก็เลยหมดสติไปน่ะหยินหยางสับสนอย่างนั้นเหรอว้าวเลสเบี้ยนแจ่มมากเลย เอาละเสี่ยวจริงๆดื่มด่ำกับร่างกายใหม่ไปก่อนแล้วกันนะ ข้าเองก็เหนื่อยแล้วกลับไปนอนก่อนละ ลิงเอ๋อนี่นาเจ้ามาพอดีเลย ท่านแม่ท่านช่วย ลำบากหน่อยนะ ขังท่านแม่และน้องสาวของข้าเอาไว้ในคุกใต้ดินของวังเจียหลัวซะระวังอย่าให้พวกนางบาดเจ็บล่ะ นี่มันพี่ชายของคุณหนูทรงขุยนี่นะ นี่เขากำลัง ส่วนเจ้าคนนี้ ลงมือในวันพิธีตามเดิมซะ กลับมาณเวลาปัจจุบัน ถึงเวลาพิธีสังเวย อู่จิ้งข้าไม่อนุญาตให้เจ้าตายนะ อู่จิ้ง ศิษย์พี่ ศิษย์พี่นี่ท่านมาได้อย่างไรกัน ข้ารู้สึกได้ว่าเจ้ามีอันตรายนะโอ้โห ศิษย์พี่เป็นห่วงข้าอย่างนั้นเหรอเนี่ยจือว่าแล้วเชียวศิษย์พี่นี่แหละดีที่สุดเลย ไม่คิดมาก่อนเลยนะว่าจะมีเพื่อนมาด้วยน่าเสียดายที่ผนึกนั้นเข้าง่ายแต่การจะออกไปข้างนอกนั้นต้องได้รับการอนุญาตจากข้าก่อนจับตัวพวกมันซะปัวปัว ผู้ชายคนนี้เป็นของข้าพวกเจ้ากล้าแตะต้องอย่างนั้นเหรอข้าจะเผาพวกเจ้าให้ไหม้เกรียมจนต้องเรียกพ่อเลย ไอ้พวกไร้ประโยชน์เอ้ยเจ้าคิดจะฆ่าอู่จิ้งอย่างนั้นเหรอถามข้าหรือยัง ล้นหาที่ตายชัดๆ นี่เป็นโอกาสเพียงหนึ่งเดียวที่มู่หยาจะฟื้นคืนชีพข้าไม่มีทางให้เจ้ามาทำลายพิธีสังเวยของพวกเราหรอกหน่อยแน่จะให้คนตายฟื้นคืนชีพเป็นเรื่องที่ผิดกฎธรรมชาตินะเฟ้ยข้าไม่เห็นจะเคยได้ยินวิชาแบบนั้นมาก่อนเลยเจ้าไปเอามาจากไหน เจ้าน่ะหุบปากไปซะเทพธิดาเจียน่าไม่มีทางโกหกข้าแน่ท่านบอกแค่ว่าให้ใช้ชายหนุ่มที่มีร่างสองวิญญาณสังเวยมู่หยาก็จะยืมวิญญาณของผู้หญิงคนนั้นกลับเข้ามาฟื้นคืนชีพได้ อย่างนั้นเหรอ น่าเสียดายนะสิที่ตอนนี้ข้าเป็นผู้หญิงแล้วนะเฮ้อ โอปป้าสลาเฮงโยไออิชิเตลุเป็นไปได้ยังไงกันเฮ้อภาพอุบาทตานี่มันอะไรกัน ไอ้อาสันไลมาล้างตากูเท เป็นไปได้ยังไงกันทั้งที่ก่อนหน้านี้เจ้าเป็นผู้ชายแท้ๆงูของมึงหายไปไหนโอ้จริงไม่อายบ้างหรือไงร่างกายของเจ้าห้ามให้ผู้ชายคนอื่นดูเด็ดขาดนะอ๋อ ได้สิศิษย์พี่เอ๊ะประโยคนี้ของศิษย์พี่หมายความว่ายังไงกันนะความหมายของมันช่างลึกซึ้งแล้วก็ตีความได้หลายแง่มากเลย ดูท่าแล้วการสังเวยของเจ้าจะมิสามารถจัดการได้อย่างราบรื่นแล้วหากสู้กันต่อไปทุกอย่างก็ไม่มีความหมาย พวกเจ้าต้องใช้วิชาลวงตาอะไรแน่ๆข้าไม่เชื่อทั้งที่หินวิเศษประกายแสงแล้วแท้ๆอะไรกันเล่านั่นมันก็แค่หินเน่าๆก้อนหนึ่งเจ้าโดนใครหลอกมาหรือเปล่า เห็นว่าเจ้าเป็นลูกชายของยายแก่หรอกนะเรื่องวันนี้ข้าจะไม่ถือสาแล้วกัน วันนั้นข้ามั่นใจแน่ๆว่ามีการตอบสนองต่อเจ้าแต่ทำไมถึงเป็นแบบนี้ไปได้เอ๊ะหรือว่าจะไม่ได้ชาร์จแบตมาหรือเปล่าอ่ะทำไมกันทำไมสวรรค์ต้องขัดกับข้าทำไมสวรรค์ถึงลงโทษข้าข้าก็แค่อยากฟื้นคืนชีพมู่หยาทำไมกันล่ะ คุณพี่ขอรับเจ้าเมาอะไรของเจ้าแค่เจ้าอยากฟื้นคืนชีพมู่หยาของเจ้าแต่เจ้ากลับสังเวยชีวิตผู้อื่นไปมากมายเพื่อทำให้ความฝันของเจ้าสำเร็จเจ้าเห็นชีวิตคนอื่นเป็นอะไรกันต้นไม้ใบหญ้าได้ไงคนอื่นมันไม่เกี่ยวอะไรกับข้าข้าไม่มีเวลามาสนใจมากขนาดนั้น เฮ้ยน่าสงสารเหลือเกินนะแต่ละคนหมดทางเยียวยาแล้วจริงๆมีแต่ไอ้พวกโรคเบียวที่พอไม่ได้ดั่งใจตัวเองแล้วก็จะพาคนอื่นตายกันหมดหากข้ามาตัวคนเดียวแล้วก็แล้วไปแต่ตอนนี้ข้าโกรธมากๆศิษย์พี่ของข้าผู้นี้เดินทางมารับข้าถึงที่ตั้งไกลหากว่านางต้องตกอยู่ในอันตรายข้าคงรับไม่ได้แน่ๆหากเป็นเช่นนั้นข้าก็ไม่ใช่ลูกผู้ชายแล้ว อูจิ้ง ข้าจะปลุกเจ้าจากความรักแทนแม่ของเจ้าเอง โอ้ยไปตายซะให้หมดเอากระบองของข้าไปกินซะพูดมากชะมัดเลยนะเจ้าเนี่ยเจ้ามากกว่ามั้งที่พูดมากเป่าขลุ่ยไปด้วยพูดไปด้วยได้ยังไงกัน พวกเจ้าทั้งสองนั่นแหละที่หยุดให้หมดหลิงเอ๋อเจ้าจะเล่นไปถึงเมื่อไหร่กัน ท่านพี่หยุดเถอะ ท่านป้าท่านมาได้อย่างไรกันว้าวว้าวหรือว่าจะเริ่มกันแล้วเนื้อเรื่องน้ำเน่าของละครคุณธรรม ดูท่าจะไม่ต้องสู้แล้วสิ ฟินชะมัดเลยแฮะ ไม่ว่าจะข้าหรือป้าของเจ้าต่างก็คอยพูดกับเจ้าซ้ำๆลืมยายหนูมู่หยาได้แล้วใช้ชีวิตของเจ้าต่อไปให้ดีๆอยู่กับปัจจุบันซะแต่เจ้าไม่ยอมเชื่อฟังเลย หากเป็นการเสียมารยาทหวังว่าท่านทั้งสองจะให้อภัย เอาหน้าเอาหน้าเด็กๆมันยังไม่ค่อยรู้ประสีประสาน่ะ ข้าไม่ถือสาหรอกนะ แม่นางท่านนี้พวกเราเคยเจอกันมาก่อนหรือเปล่า ข้าอย่างนั้นเหรอ ก่อนหน้านี้ไม่เคยเจอกันมาก่อนนี่เป็นครั้งแรกที่ข้ามาที่นี่ คุยกันจบแล้วยังท่านแม่ท่านป้าหากพวกท่านยังอยากห้ามข้าต่อข้าว่าพวกท่านน่ะล้มเลิกดีกว่า ในเมื่อเรื่องมันมาถึงขนาดนี้แล้วข้าไม่มีทางหันหลังกลับแน่ นี่ไอหัวขาวหากเจ้ารู้สึกเสียหน้าไม่ได้พวกเขาก็ยอมอ่อนข้อให้เจ้าแล้วไงรีบๆทำตามเถอะหน้า อย่างงอแงเป็นเด็กได้เปล่า น้อยบ่นเจียวจ้าวอะไรอยู่ได้น่ารำคาญชะมัด วันนี้ทั้งเจ้าและข้าต้องตายกันไปข้างหนึ่ง หุบปากโอ้ยเฮ้อ ท่านแม่ ที่ท่านตบหน้าข้าอย่างนั้นเหรอเฮ้อเดิมทีแล้วข้าอยากไว้หน้าเจ้าเพื่อให้ภาพลักษณ์ของมู่หยาในใจของเจ้ายังคงงดงามต่อไป แต่การกระทำของเจ้าข้าทนดูต่อไปไม่ได้แล้วจริงๆวันนี้ข้าจะพูดความจริงเลยก็แล้วกันอย่านะคุณย่าขุยเอ๋อหากไม่พูดอีกพี่ชายของเจ้าก็จะถลำลึก ยายนั่นมันรนหาที่ตายเองผู้หญิงแบบนี้ตายไปซะได้ก็ดี ท่านแม่ ทำไมท่านจึงพูดเช่นนั้นล่ะ มู่หยาจ้องของวิเศษของตระกูลเราอยู่นางเคยวางแผนทำร้ายข้าจึงถูกป้าของเจ้าประหารกับมือไม่มีทางไม่มีทางมู่หยาใส่ซื่อขนาดนั้นนางไม่ใช่ผู้ฝึกวิชาด้วยทำไมกันล่ะ ยายนั่นมันแกล้งทำเป็นอ่อนโยนเมื่ออยู่ต่อหน้าเจ้าลับหลังนางไม่ได้ใสสะอาดอย่างที่เจ้าคิดหนำซ้ำยังเคยยั่วยวนลุงเซิ่งหลีของเจ้าให้มาร่วมขโมยของวิเศษในตระกูลโชคดีที่ถูกป้าของเจ้าเจอเข้า มู่หยาก็เป็นคนนอกที่เผลอเข้ามาอย่างพวกเจ้าดังนั้นน่ะในทีแรกข้าจึงพึงระวังตัวต่อพวกเจ้าอย่างมากในตอนแรกข้าขอโทษด้วยนะ อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เองความเข้าใจผิดถูกแก้ไขก็พอแล้วละเป็นเนื้อเรื่องที่น่าตื่นเต้นมาก ข้าไม่เชื่อ ท่านแม่ท่านป้าบอกข้าสิว่าทุกอย่างน่ะเป็นเรื่องที่พวกท่านแต่งขึ้นมาไม่จริง ขอแค่ข้าซึมซับพลังของของวิเศษในวังใต้ดินได้แล้วก็ทำตามวิธีในบันทึกไผ่มู่หยาก็จะฟื้นคืนชีพขึ้นมา หลังนางฟื้นก็จะได้รู้ความจริงกัน ในเมื่อพวกเจ้าต่างอยากได้ของวิเศษมากเช่นนั้น วันนี้ข้าจะให้พวกเจ้าได้เห็นเองว่าของวิเศษชิ้นนั้นน่ะมันคืออะไรกัน ทุกท่าน ตามข้ามาเถิด ของวิเศษที่ว่า ก็เป็นเพียงรูปภาพใบหนึ่ง เฮ้ยนี่มันศิษย์พี่นี่นะข้าอย่างนั้นหรือ ข้าเป็นนกล่องหนพวกเจ้าต่างมองไม่เห็นข้าปัวปัวนั่นมันเจ้าใช่ไหมเนี่ย นกอมตะมันมีนับพันล้านอ่ะอาจจะแค่บังเอิญหน้าคล้ายกันก็ได้นะ แต่การตอบสนองของเจ้านี่มันน่าสงสัยเอามากๆเลยนะนกในรูปหน้าตาธรรมดามากอย่างมากก็แค่หน้าเหมือนเจ้าเจ้ารู้ได้อย่างไรกันว่ามันคือนกอมตะน่ะเอ๊ะแปลกๆนะแล้วก็ครั้งที่แล้วข้าเองก็เห็นรูปที่คล้ายๆกันจากท่านอาจารย์ก็มีทั้งศิษย์พี่แล้วก็ปัวปัวเช่นกัน ข้าไม่รู้อะไรทั้งนั้นข้าหลอกกว่าตั้งเยอะนะตอนข้าถามเจ้าในป่ามรกตเจ้าก็ตั้งใจบ่ายเบี่ยงเปลี่ยนหัวข้อ หากเจ้าไม่ยอมบอกความลับของเจ้ามาตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปพวกเราก็จบกันแยกย้ายกันเถอะเลิกกัน แต่ศิษย์พี่ถ้าทำแบบนี้กับข้าไม่ได้นะปัวปัวยังเด็กมากข้าเป็นแค่เด็กนะ ก่อนหน้านี้ข้าเองก็รู้สึกแล้วว่าเจ้าหน้าตาคุ้นมากตอนนี้พอมองดูแล้วหน้าตาของเจ้าเหมือนนางฟ้าในภาพวาดนั่นมากคุณยายมิทราบว่าภาพวาดนี้ท่านได้มันมาจากที่ใดกันหรือมันถูกวาดขึ้นมาโดยบรรพบุรุษของข้า มันถูกวาดขึ้นมาโดยบรรพบุรุษของเผ่าข้าท่านแม่ของข้าบอกว่านางฟ้าคนนี้เคยช่วยคนทั้งตระกูลของข้ามาก่อน400 ปีที่แล้วเผ่ามารมาถึงที่หุบเขางูพวกมันฆ่าล้างพวกเราและแย่งชิงทรัพยากรของพวกเราไปหมดโชคยังดีที่ถูกท่านนางฟ้าช่วยเอาไว้ได้ เมื่อนางฟ้าจากไปเขาก็กำชับพวกเราว่าอย่าเปิดเผยตัวตนของนางเด็ดขาดแต่เพื่อจดจำนางเอาไว้ท่านบรรพบุรุษของข้าจึงวาดรูปนี้ขึ้นมาข้าอยากถามแม่นางว่าพ่อแม่ของเจ้าเคยพูดถึงเรื่องหุบเขางูหรือไม่ข้าเป็นเด็กกำพร้าถูกท่านอาจารย์เก็บไปเลี้ยงที่สำนักหลิงอูจึงไม่รู้ตัวตนของตัวเอง แต่ก็เห็นได้ชัดเลยว่าเจ้านกตัวนี้มันต้องรู้อะไรบางอย่างแน่ๆแต่มันไม่ยอมพูด ข้า เช่นนั้นแล้วคนในภาพวาดนี้จะต้องมีความเกี่ยวโยงกับนางแน่ๆบางทีแล้วอาจจะเป็นบรรพบุรุษของเจ้าแต่ไม่ว่าจะมองยังไงข้าก็ยังคิดว่าคนในภาพวาดนั้นน่ะคือศิษย์พี่แน่ๆดูท่าแล้ว คงจะต้องใช้วิธีการบางอย่างกับเจ้านกตัวนี้แล้วเพื่อให้เจ้านี่มันยอมคายความลับออกมาให้ได้ อย่ามายุ่งกับกูนะโว้ย เอาละมาดูกันหน่อยสิไอ้นกเปรตว่าหอกของข้ากับปากของเจ้าอะไรกันแน่ที่จะแข็งกว่ากันน่ะนี่น่ะเหรอ ของวิเศษที่ว่า เป็นไปได้อย่างไรกันสิ่งที่เทพธิดาเจียน่าคุ้มครองมาโดยตลอดเป็นเพียงแค่ภาพใบหนึ่งที่ไม่มีประโยชน์อะไรเลยอย่างนั้นเหรอ หมายความว่ามู่หยาของข้านางไม่มีวันฟื้นคืนชีพขึ้นมาแล้วท่านพี่สะใภ้น่ะนางตายเพราะว่านางวางยาพิษใส่คุณย่าเพราะอยากได้ของวิเศษจริงๆเพื่อที่ว่าไม่เป็นการทำลายภาพลักษณ์อันดีงามในใจของท่านพี่พวกเราจึงปกปิดเรื่องนี้ ทำไมถึงเป็นแบบนี้ไปได้กันทำไมถึงเป็นแบบนี้ไปได้ตายแล้วคลั่งรักมากเหลือเกินนะแกเนี่ย นี่แน่ต่อยเรียกสติสักทีนึงเอาจริงๆแล้วโอ้โหเจ็บมือชิบหายโอ้ยไม่น่าไปต่อยมันเลยข้าก็สงสารเจ้าอยู่นะอันที่จริงนะหมัดเมื่อกี้ถือว่าเราหายกันแล้วหลังจากนี้ไปก็เช็ดให้ตาสว่างแล้วก็ใช้ชีวิตต่อไปซะ จะไม่อยู่ต่อจริงๆเหรอคือว่าพวกเรามีเรื่องต้องไปจัดการน่ะหรือว่าคุณหนูเซิงขุยจะร่วมเดินทางไปกับพวกเราไหมข้าไม่เกี่ยงนะ น้อยปล่อยข้านะข้าจะต้องพังไอ้รังงูนี้ให้ได้อามิตาพุทธปล่อยวางใจสังหารเถิดหนา ศิษย์พี่ของเจ้าก็หน้าตาดีเหมือนกันนี่นาลองคิดข้อเสนอที่ข้าเคยเสนอเจ้าไปดูให้ดีนะอุ้ยเงียบๆหน่อยสิเดี๋ยวไก่ตื่นนี่คุยจบหรือยังทำไมยังไม่ไปอีก ขอรับขอรับ ข้าจะปล่อยเจ้าไปก็ได้แต่ก่อนไปข้าจะให้ของขวัญเจ้าละกันเหรอของขวัญอะไรงะ ยุ้ย ศิษย์พี่ คือว่าเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับข้านะขอรับไปตายซะโอ้ย วิเจ็บไหมเนี่ย ก็เจ็บสิถามได้ วันหลังนะอย่าให้ของขวัญเสี่ยงตายแบบนี้ดีกว่านะพวกเราไปกันเถอะไม่ต้องรอไอ้ผู้ชายต่ำทรามนั่นไร้คุณธรรมสิ้นดี ศิษย์พี่รอข้าด้วยสิไปไกลๆเลย ไว้เจอกันนะหากพรหมลิขิตมีจริงอูจิ้ง ต้องการอัปเดตระบบหรือไม่ หลังผ่านเหตุการณ์เผ่างู แล้วก็ให้ของกินกับหวังซื่อเหยาโดยไม่หยุดหย่อน ในที่สุดระบบก็ได้รับการอัปเดต ช่วงนี้เอาใจหวังซื่อเหยามากเกินไป เหมือนศิษย์พี่จะไม่พอใจซะด้วย หลังถึงเมืองหลวงแล้ว ต้องอธิบายให้ศิษย์พี่ฟังชัดๆ ว่าข้าไม่ได้นอกใจนะ อุ้ยรังสีอำมหิตนั่น สวยละ ดูเหมือนว่าศิษย์พี่จะสังหารข้าในใจไปแล้วพันรอบ แค้นสุดๆเลยนี่นะ อัปเดตสำเร็จ วิชาการต่อสู้ 188 ความรู้สึก 72 ร่างกาย 132 แต้ม 32 ฉายาไก่อ่อน ระดับฉี่หลิงขั้นที่ 9 ทักษะ Active หอกมาเลเวล 2 นิ้วมือทากะคาโตะเลเวล 3 skill passive ไม่มี การแจ้งเตือนระบบใหม่ ค่าตะลึง 100 เท่ากับ 1 แต้ม เมื่อสังหารศัตรูได้ จะได้นับแต้มเทียบเท่ากับจำนวนผู้เล่น สามารถแบ่งแต้มใส่ในทักษะได้อย่างตามใจชอบ ไอ้ระบบบ้านี่ อยู่ดีๆก็จริงจังขึ้นมา ไม่ค่อยชินเลยนะเนี่ย ขอข้าดูหน่อยซิว่าในกระเป๋ามีของดีอะไรเหลืออยู่บ้าง เฮ้ย ของที่เคยใช้แต้มซื้อเอาไว้เมื่อก่อนหายไปหมดเลยอะเฮ้ย ขี้โกงนี่หว่า ให้ตายสิ เดี๋ยวก็อ้าปากพูดคนเดียว เดี๋ยวก็หลับตา ไม่รู้เลยว่าแต่ละวันเขาคิดอะไรอยู่บ้าง ด้านหน้านี้นะเดี๋ยวก็เป็นเมืองหลวงแล้ว พวกเราสามารถหยุดพักกันได้นะ ช่างมันก่อนเถอะ ไว้ค่อยวิจัยตอนดึกๆแล้วกัน อุ้ย เทียบกับเมืองหลวงแล้ว เมืองเฉียนหลิงนี่มันชนบทสุดๆไปเลยนี่นะ นี่น่ะเหรอ เมืองหลวงน่ะ เมื่อก่อนข้าเคยมาที่นี่ไหม
อุ๊ยปัวปัวไม่รู้อ่ะปัวปัวไม่รู้ไม่ชี้
ทำไมถึงได้รู้สึกคุ้นเคยจังเลยนะ ท่านพ่อพ่ายแพ้ให้กับเจ้าเมืองของเมืองนี้อย่างนั้นเหรอ ตำหนักยงของข้าจะต้องชนะการแข่งขันเทวารอบนี้ให้ได้ องค์หญิงน้อย เห็นภาพนี้แล้วเศร้าใจขึ้นมาเลยสินะ ไม่ต้องห่วงมีข้าอยู่
ไม่ใช่นะสิพี่ปัวปัวไม่ได้ทรยศนะ
ทุกอย่างจะต้องผ่านไปได้ด้วยดี คุณลูกค้าเข้ามานั่งคุยกันหน่อยไหมขอรับ นี่หลังกินยาของข้าเข้าไปนะขนลุกทั้งคืนเลยนะพังงาดชูตั้งตระหง่านตาทั้งคืนเลย คืนละ 2-3 รอบก็ไม่มีปัญหาแน่นอน ยาวิเศษนี่นะปึงปังชัวร์คลึกครื้นมากเลยนะเนี่ยศิษย์พี่เอาแต่ทำหน้าเครียดมาทั้งวันแล้วเนี่ย ยิ้มหน่อยสินะ ข้าไม่มีอะไรจะคุยกับเจ้า โถเอ้ยยังงอนอยู่เหรอ ไม่อยากคุยกับข้าแต่ยังเดินทางมาช่วยข้าจากที่ตั้งไกล อ่ะน้องไก่เหรออูจิ้งเจ้าใจดีจังเลยนะ หากข้ารู้ว่าเจ้าต่ำช้าเช่นนี้ข้าคงปล่อยให้เจ้าตายไปตั้งแต่แรกเลยดีกว่า ศิษย์พี่ คือว่าที่ข้าทำดีกับหวังซื่อเหยาข้ามีเหตุผลนะ งั้นเจ้าก็พูดมาสิว่ามีเหตุผลอะไร ละคำเตือน หากผู้เล่นนำเรื่องของระบบไปบอกผู้อื่น หัวใจของท่านจะหยุดเต้นและตายลงในที่สุด ไม่ให้ข้าพูดออกไปด้วยไอ้เวรเอ้ย พูดไม่ออกละสิ เจ้าก็แค่ลุ่มหลงในภาพลักษณ์เห็นใครก็ชอบไปหมดสสิทธิ์พี่ไม่ใช่นะข้าไม่ได้ เฮ้ย ระบบของผู้เล่นค่อนข้างต่ำ ระบบจะเปิดฟังก์ชัน รับภารกิจบังคับขึ้น ภารกิจประจำวัน โปรดทำให้สำเร็จ วิ่ง 10 กิโลเมตร ซิทอัพ 200 ที วิดพื้น 200 ที กระโดดท่ากบ 200 ที โปรดทำให้สำเร็จภายใน 24 ชั่วโมง หากไม่สามารถทำได้ หัวใจของผู้เล่นจะหยุดเต้น และตายลงในที่สุด What the fuck อะไรวะเนี่ย เฮ้ย กูไม่ใช่ไซตามะนะโว้ย เป็นคนที่แปลกจริงๆ แต่ว่า ขอบคุณนะ อูจิ้ง รีบไปหาโรงเตี๊ยมเร็วเข้า และรับทราบขอรับศิษย์พี่ อย่าบอกนะ ว่าระบบนี้มันอยากให้ข้าหัวล้านแล้วก็เก่งกาจแบบไซตามะน่ะ